ตลาดตะลี่ครับ มื้อนี้งานแข่งเรือปากแซง ครับ มื้อนี้งานแข่งเรือปากแซงครับ นักท่องเที่ยวมาหลายครับมาเยอะแยะเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าก็มีความสุขนะครับ สำหรับอ่า ที่มาค้าขายกันนะครับเพราะว่าเป็นวันแรกนะครับมีสองวันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับบ้านปากแซงอำเภอนาตาลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ งานแข่งเรือนะครับ อ่าฤดูกาลท้ายๆแล้วครับของประเพณีแข่งเรือนะครับของอำเภอนาตาลนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นมือแรกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดชายแดนอ่าไทยลาวนะครับ พี่น้องทั้งสปปลาวก็จะเดินทางเข้ามานะครับ อ่ามาเที่ยว ชมการแข่งขันเรือยาวนะครับของบ้านปากแซงนะครับตรงจุดนี้นะครับ บ่าวรัฐล่องโขงนะครับ จะ พาชม นะครับการแข่งขันเรือนะครับบรรยากาศนะครับการค้าการขายคึกคืนนะครับ เท่าที่เห็นนะครับทุก อ่าทุกสนามนะครับ สนามที่ผ่านมากับสนามเขมราฐกับคนเยอะแยะเลยนะครับ ชมไปนำกันนะครับกับบ่าวรัฐนะครับ บรรยากาศนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับของงานนะครับ คืนนะครับอ่าลงไปเบิงจุดแข่งเรือนะครับ ผลไม้นะครับ นี่หลากหลายนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับตรงจุดนี้เป็นอ่า สนามของบ้านบ่าวรัฐเองนะครับตรงจุดนี้ นะครับ ตรงจุดบ้านปากแซงนะครับตรงจุดนี้ ร้านค้าร้านขายก็ทอดยาวลงเลยนะครับจาก ตรงจุดบริเวณวัดถึงด่านตม บ้านปากแซงนะครับตรงจุดนี้ ครับ มีทุกอย่างนะครับอาหารการกินของขายช่วงแข่งเรือนี่จะมาขายหลายเพราะว่าคนจะ อ่ามานักท่องเที่ยวหลายนะครับ หลักๆมากก็ซื้อที่อยู่ซื้อกินกัน ครับ ครับ เยอะแยะเลยครับร้านค้าร้านขาย เห็นมาเนี่ยครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดท่าน้ำนะครับจุดแข่งเรือนะครับ
เอาหัวอาหารบอก
เป็นกองเชียร์นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ
เป็นไผวะ
แต่ละหมู่บ้านนะครับมาอยู่เป็นจุดนะครับ กองเชียร์นะครับ
เป็นอ้วน
ตรงจุดนี้นะครับ โฮมดี สุดยอดเลยครับจะเป็นโฮมต้นทำสานะครับ อ่าจุดชม การแข่งเรือของเพิ่นนะครับ อ่าเป็นกองเชียร์แต่ละหมู่บ้านมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ มื้อแรกก็ยังบ่ทันได้ถึงเป็นวันเปิด อ่าสนาม ครับจะเป็นมื้ออื่นนะครับ พิธีเปิดสนามอย่างเป็นทางการนะครับ จะมีเรือจากอ่าทั่ว ทุกสารทิศนะครับเข้ามาร่วม แข่งขันนะครับ โดยเฉพาะอ่า เรือทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวก็มาร่วมในการแข่งขันนะ การแข่งขันประเพณีเรือยาวนะครับสองฝั่งโขงนะครับ นี่ครับตรงจุดนี้ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านอ่าตมนะครับจุดผ่านแดนของ เขตเพื่อนบ้านเฮานะครับก็จะเดินทางมาตรงจุดนี้แหละครับ ครับ ครับ อ่ะเริ่มการแข่งขันแล้วครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นเรือ ในตำบลนะครับเขาเรียกว่าเรือภายในนะครับ แข่งกันในตำบลนะครับระหว่างหมู่บ้าน ต่อหมู่บ้านนะครับในตำบลเจ้าของตัวเองนะครับ นะครับตัวนี้เป็นมือแรกของงานนะครับ อาจจะจัดแข่งภายในก่อนนะครับ ฝีพายก็อาจจะ อ่าบ่แม่นมืออาชีพนะครับ แต่ก็เบิ่งได้นะครับอ่ามวนกันไปตาม อ่าการซ้อมนั่นแหละครับเพราะว่าแต่ละตำบลมารวมการแข่งขันกัน อ่ะขึ้นมาแล้วครับ อืม จวดเลยจวดเลย อ่า อ่าโอเค สุดยอด คือจะนำขาดเลยครับ สำหรับอ่าเที่ยวนี้นะครับ ปล่อยออกมาอีกแล้วครับ อ่ะ ยังเป็นเรือภายในอยู่ครับมื้อนี้ ภายในก็คือในภายในตำบลนั่นแหละครับแข่งกันเองนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับ นำขามเลยครับ เรือพอดประตูบ้านปากแซงนะครับ เรือสีออกเหลืองนะครับ ไปไปสบายสบายเลยครับ ว่าคู่แข่งเพิ่นกับบ บ่เก่งนะครับ ก็เลยพ่ายได้ซ้ำหนึ่งนะครับ สำหรับงานมือแรกนะครับงานแข่งเรือบ้านปากแซงนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะครับ ตรงจุดนี้นะครับริมตลิ่งแม่น้ำโขงนะครับ คนเยอะแยะครับ เดินทางไปมาสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ มาชมกันแข่งเรือนะครับ สินค้าก็เยอะแยะนะครับ สินค้าเยอะแยะครับ พื้นที่งานกว้างนะครับ ตรงนี้ เป็นบริเวณวัดนะครับตรงจุดนี้
เอาละครับพี่น้อง
เข้าสู่บรรยากาศนะครับ
สี่ลำเรือครับ
การแข่งขันเรือแล้วครับ เมื่อนี้เปิด
ยังนิ่งอยู่
สนามแล้วครับคู่แรกนะครับ
เอาละครับสายน้ำไม่ค่อยท่าวันเวลาไม่ค่อยเจอ
กำลังจะปล่อยแล้วครับ
เดินถอยให้เข้าจับชุดทั้งสี่ลำเรือทั้งสี่ร่องน้ำ
ออกไกลๆมาแล้วครับ
กำลังจะเปิดปฐมฤกษ์เตรียมเรือทิ้งไว้
มา ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
ออกจากขึ้นสุดไฟสู่สายตามิตรรักแฟนเรือชาวตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับเรือในเที่ยวแรกประเภททั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นไม่เกิน สิบสองใบพายร่องน้ำที่หนึ่งมีนามว่าสาวสวยรัศมีจากบ้านทุ่งเกี้ยวตำบลพระลานร่องน้ำที่สองมีนามว่าสาวสวยประภาพรจากบ้านปากโค้งตำบลพระลานร่องน้ำที่สามมีนามว่าเรือเทพศรีจันทร์จากพี่น้องสปปลาวบ้านปากสะพานอาคันตุกะผู้มาเยือนร่องน้ำที่สี่มีนามว่าเรือเจ้าปู่ของหลวงสองจากบ้านนาหินงนตำบลพระลานทั้งสี่ร่องน้ำ ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอตามดูกันให้ดีจ้า
สูสีกันอยู่ครับช่วงนี้
เอาละเอาละพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋าบอกว่าเรือแรกเที่ยวสำคัญคือเปิดร่องน้ำเอาครับยังขับเคี่ยวกันอยู่ร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สามบอกว่ายังเบียดยังเจ็บยังสีกันอยู่ส่วนร่องน้ำที่สี่นั้นบอกว่ามาแบบว่าบ้านบ้านตามมาอยู่เอาแล้วจ้าตัดมาที่ร่องน้ำที่หนึ่งมันกับขับเคี่ยวกันอยู่ร่องน้ำที่สองว่ายังไงเอาเลยจ้าพี่น้องไปพี่น้องจ๋าสาวสวยประภาพรจากบ้านผาโคร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามแล้วนำมานิดๆสะกิดขึ้นมาเรื่อยๆเอาเลยจ้าว่ายังไงว่ายังไงพี่น้องจากสปปลาวปากสะพานนำแล้วจ้า
อ่ะ หนึ่งสองสามกำลังครับเกี่ยวกันครับ โอ
แล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับสปปลาวว่ายังไงตามมาจะติดติดเข้ามานิดหนึ่งว่ายังไงพี่น้องสปปลาวจะตามได้ไหมพี่น้องพัดสอนประภาพรว่ายังไงตามได้หรือไม่ได้เอาแล้วครับผ่านสามร้อยเมตรไปได้ร่องน้ำที่หนึ่งนะครับสาวรจนีและก็สาวสวยประภาพรร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามปากสะพานปากสะพานร่องน้ำที่สามจะหนีตลอดรอดทางได้ไม่ได้
้ กำลังเบียดกันแล้วครับสามลำเบียดกันแล้วครับ เบียดแล้ว หนึ่งขึ้นมาแล้วครับกำลังเบียดขึ้นมา เออ
เอาเลยปากสะพานหนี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  หนี หนี
โอ
เร็ว้ เข้าเห็นไอ้ โอ้โห
โอ้
ไปนะครับรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการการตัดสิน
สุดยอดครับกองเชียร์ครับ สนุกกันเต็มที่เลยครับ ครับ
จุดตัดสินก่อนนะครับว่าเรือทั้งสามสี่ลำนั้น
อ่ารอฟังผลการตัดสินเลยครับ
ว่าใครนั้นจะเข้าที่หนึ่งและที่สองจับเอาที่หนึ่งและที่สองเท่านั้น
ครับสำหรับบาลาลงของนะครับ
เรามีทางแก้นะครับถึงจะแข่ง
กับภาพชมบรรยากาศนะครับการแข่งขันเรือยาวนะครับของ
ล่วงเลยเวลามาก็มีทางแก้ครับ
อ่าบ้านปักแซงนะครับ
ต้องซอยกันถนัดกับพี่น้องเข้าเจ้าเรือ
ท่าน้ำบ้านปักแซงนะครับจังหวัดอุบลนะครับ
เรามีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่าจากเบื้อง
ที่มาจากไหนกันครับขึ้นเครดิตทีมก็ได้แต่ว่าต้อง
อ่า การแข่งอีกครับ
รักษาเวลา
คู่ต่อไปนะครับหลังจากนั้นนะแต่ว่ามื้อนี้ก็
ซอยกันกันดีครับ ขอบคุณครับเป็นเรื่องที่สองตอนนี้
บารัตก็ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
กำลังขับเรือป่วยหัวเข้ามาที่จุดปล่อย
จังพอกันนะครับ
ร่วมเดินหัวด้วยว่าไหน